หลังจบไฟต์นี้ได้ไม่นานนะฮะเขมรก็หามวยมาแก้ทางเสือแบล็คฮะ
វៃតា
ศึกมวยจากกัมพูชาฮะไฟต์นี้เป็นไฟต์หลังจากที่เสือแบล็คสามารถพิชิตไอ้แข้งสังหารในยกที่2ไปได้นะฮะ
សំណាង
ส่งนักมวยจากค่ายเดียวกันมาฮะคนนี้ลงสำนาง เป็นมวยขวาแข้งหนักเข่าดีของเขมรฮะคนนี้ฮะ โอ้ดีพี่แกได้ซ้อมตีเข่ามาไว้ปราบเสือแบล็คเลยนะฮะไฟต์นี้
គ្នា
เดินไม่เท่าไหร่พี่แกพยายามหาเหลี่ยมจับเกี่ยวปล้ำตีเข่าฮะคนนี้ฮะ เสือแบล็กยังเล่นเกมเดิมฮะในไฟต์นี้ก็ยังออกหมัดยับเตะล่างพิชิตช่วงล่างไปก่อนฮะอุ้ยโดนเกี่ยวจับตีเอาแลกกันไปฮะเสือแบล็ก
ជង្គង់
โอ้โหแม่พยายามเลื้อยฮะพยายามเลื้อยหาจังหวะตีเอาจะหักทิ้งเนี่ยหักทิ้งไม่ได้เอาติดเชือกด้วยฮะโอ้โห กรรมการจับแยกฮะจังหวะนี้ฮะ
សំណាង
ยังเดินเบียดเข้ามาถีบและออกหมัดต่อยขวาเสือแบล็กจับเกี่ยวจะหักทิ้งเอาติดเชือกอีกแล้วฮะแม่ฮะจังหวะไม่ค่อยมีฮะเหลี่ยมไม่ค่อยได้ฮะไม่ใช่ทางฮะ เอาเดินเบียดฮะอุ้ยออกหมัด1-2เอาสำนางเกี่ยวติดโดนเสือแบล็กแทงสวนไปหนึ่งทีแลกกันไปคนละดอกสองดอกเสือแบล็กอุ้ยโหนตีจังหวะนี้โอ้โห อุ้ยโอ้ให้อุ้ยให้เฮ็ดหยังล่ะอ้าวโอ้โห ไม่ฮะจังหวะบินตีอุ้ยเข้าดูกช่วงเต็มๆ โอ้โหถึงกับร้องไห้เลยฮะโอ้โห